กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมยุทธบารมีนะครับนะ มีวัตถุมงคลนะครับนะครับมาแบ่งปันนะครับหนึ่งชุดครับพี่ๆนะหนึ่งชุดนะครับเบาๆเลยครับพี่ๆเบาๆเลยนะครับหนึ่งชุดนะครับมีของหลวงปู่หงนะครับแล้วก็ ที่กอหงของหลวงปู่มหาศิลาก็ยังอยู่นะครับวันนี้มาเปิดราคาพิเศษเลยพี่นะเหลือองค์เดียวผมเปิดราคาแบ่งปันเลยครับ นะครับแบ่งแบ่งแบ่งปันไปเลยครับพี่ๆนะ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องยุทธบารมีพระเครื่องหนึ่งหกแปดนะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองหรือแอดไลน์มานะครับพี่ๆนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะแล้วก็ปิดพระช่องยุทธบารมีพระเครื่องหนึ่งหกแปด นะครับนะก็ไม่มีพี่ๆก็ไม่มีผมนะครับนะวันนี้ผมเปิดราคาแบ่งปันครับพี่ๆนะมาแบ่งปันพี่ๆท่านใดชอบก็ ปิดได้เลยครับจัดส่งพรุ่งนี้ครับวันจันทร์นะครับมีของค้างจัดส่งอยู่ สองสามกล่องครับพี่ๆนะผมเริ่มรายการแรกเลยครับพี่ๆนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะ อันนี้เป็นวัตถุมงคลของพระแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับหายากแล้วนะครับ รุ่นนี้หายากแล้วนะครับพี่ๆนะมาดูความสวยกันครับ เป็นรุ่นฉลองอุโบสถนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับด้านหน้านะครับพี่ๆด้านหน้าจะฝังพลอยเสกแล้วก็ฝังตะกรุดนะครับพี่ๆนะนี่นะครับดู ด้านหน้าฝังพลอยเสก อ่าตรงนี้ตะกรุดนะครับพี่ๆตะกรุดนะครับเป็นปกโพครับสมเด็จปกโพหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยด้านหลังเป็น นะครับรูปเหมือนนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูก่อนนะครับความสวยนะครับผมมีสององค์เลยพี่ นี่ครับปกโพครับนะ โรยตะไบทองนะครับฝังพลอยเสกพลอยแดงนะครับ ฝังตะกรุดอยู่ตรงนี้นะครับโรยตะไบทองนะครับไม่ไม่รู้มีเกศาด้วยหรือเปล่านะครับ อ่ะนี่ครับปกโพนะครับ นะร่มเย็นเป็นสุขนะครับหลวงปู่หงนะครับนะเป็นสมเด็จปกโพนะครับด้านหลัง นี่ครับฝังเม็ดแร่ ตรงนี้ด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นหน้าของหลวงปู่นะ ดูหน้าหลวงปู่คมชัดมีเก๊แล้วนะครับนะเก๊จะไม่คม นี่ครับนี่ครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับพี่ๆนะ นี่ครับผมมีสององค์ครับพี่ๆนะ องค์นี้จะผิวเข้มนิดนึง นะครับอีกองค์นะครับเปิดราคาเบาๆเลยพี่นะแต่ก่อนผมขายอยู่พันกว่าบาทนะครับพี่ๆอ่ะองค์นี้ก็สวยเหมือนกันครับพี่ไม่ต้องลงกล้องเนาะ อันนี้จะจะองค์ที่แล้วจะเข้มกว่าเนาะนะ อ่ะดูนะครับ ครับผมมีสององค์ครับพี่ผมมีสององค์ครับผมเอาองค์ละ ฝังพลอยเสกนะครับฝังพลอยเสกฝังเม็ดแร่พลอยเสกก็คุ้มแล้วครับพี่ตะกรุด อ่ะผมเอาองค์ละห้าร้อยครับพี่พี่ผมแบ่งปันแล้วนะครับองค์ละห้าร้อยบาทรวมส่งให้เลยครับพี่ใครสนใจก็โทรมานะครับหายากนะครับรุ่นนี้ไม่ค่อยเจอนะครับพี่พี่ นานๆผมก็จะได้มาทีนะครับนะมีอยู่สององค์ครับ นะครับรายการต่อไปครับพี่ๆเป็นเหรียญยี่กอฮงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับออกธรรมอุทยานรุ่นแรกนะครับผมปล่อยหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือ แค่เหรียญเดียวนะครับนะอ่านะครับ ผมเปิดอยู่แปดเก้าร้อยนะวันนี้ผมเอาราคาเดียวครับห้าร้อยรวมส่งพี่ๆนะ ดูหน้านะครับยี่กอฮงครับเทพเจ้า นับแห่งโชคลาภแห่งการเสี่ยงโชคครับพี่ๆนะพ่อปู่ยี่กอฮงต่อโค้ดรันเลขชัดเจนนะครับรวยล้านล้านสองสามแปดห้าครับพี่ๆนะครับสองสามแปดห้าครับนี่ครับรุ่งเรืองเฟื่องฟูครับพี่ๆนะโคตรเศรษฐีครับเป็นรุ่นแรกออกธรรมอุทยานนะครับผมเอาห้าร้อยบาทพอครับพี่ๆนะแบ่งปันเลยนะครับความสวยประกันแท้นะครับนะเนื้อทองแดงครับพี่ๆห้าร้อยพอครับเดี๋ยวองค์เดียวครับ เดี๋ยวองค์เดียวใครเร็วใครได้นะครับ รายการต่อไปนะครับนี่เป็นวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับรุ่นนี้ครับเนื้อเนื้อโลหะ ราคาเล่นหากัน เจ็ดแปดพัน นะครับนะ อันนี้ปลุกเสกพิธีเดียวกับเนื้อโลหะครับ นี่ครับนะเป็นสมเด็จนะครับ สมปรารถนานะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับนะรุ่นนี้นะครับออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ หลวงปู่หงส์เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกหลวงปู่นะครับท่านเล่าว่า ตอนพิธีปลุกเสกนี่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีสมเด็จโตนะครับลงมาปลุกเสกให้ด้วยนะครับพี่นะด้านหลังเป็น นี่ครับหลังรูปเหมือนหลวงเอ่อหลวงปู่หงส์นะครับรุ่นนี้นิยมนะครับแล้วก็เป็นยันครูของหลวงปู่ครับเป็นสมเด็จนะมวลสารเป็นมวลสารสมเด็จด้วยนะครับนะสมเด็จพุทธาจารย์โตลงมาปลุกเสกให้นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์พระพิฆเนศร้อยแปดนะครับของหลวงปู่หงส์สวยทั้งสามองค์ครับพี่ๆผมคัดสวยนะครับพระวันนี้นะครับ สมเด็จสมปรารถนาปีสี่แปดหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับประกันแท้ตลอดชีพแท้ทันหลวงปู่ผมเอาองค์ละห้าร้อยครับ นะครับองค์นี้เคยขึ้นไปนะครับ นะครับอยู่ที่พันกว่าเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ก็ราคาก็นั่นแหละครับเก็บได้ครับพี่ๆนะผมมีอยู่สามองค์พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะครับ นี่ครับพี่ๆดูนะครับนี่ นี่ครับรุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ อ่านะครับ รุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะครับ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งผมปรับก่อนนะครับแสง นะครับ นี่ครับอ่านี่ครับรุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะครับด้านหลังเป็นยันนะนะครับวัดประดู่ฉิมพีออกปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับนะนี่ครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ มวลสารเก่าของหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับดูความสวย คราบแป้งเดิมครับ นี่ครับหลังยันนะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับรุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับประกันแท้ครับผมเอาสี่ร้อยครับพี่ๆนะมีองค์เดียวด้วย สวยครับใช้พุทธคุณได้ครับมวลสารเก่านะครับ ท่านหลวงปู่ก็ราคาแพงๆแล้วนะครับพี่ๆนะครับรายการต่อไปครับพี่ๆนี่ เป็นนะครับนี่หนุมานอันนี้เป็นหนุมานรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อทองครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลครับศิษย์เอกหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับผมมีสององค์นะครับเป็นเนื้อทองระฆังนะครับ ต่อกรรมการนะครับนะให้ดูนะครับ นะราคาจองเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับพี่ๆนี่ดูนะ นะครับ ความสวยนะครับนี่ เนื้อทองระฆังครับ ดูนะครับเนื้อทองเลยครับ ตอกแจกครับมีสององค์นะ นี่ครับ นี่ครับตอกแจกและเลขห้าศูนย์เลขสองหลักด้วยครับ เลขห้าศูนย์นะครับองค์นี้ไม่ตัดช่อตอกแจกกับ สี่หกครับ ตอกแจกทั้งคู่นะครับเป็นแจกนะครับตอกแจกครับ อ่านะครับนะครับหนุมานรุ่นแรกหลวง นะครับหลวง อ่าหนุมานรุ่นแรกนะครับโทษทีนะครับเป็นของ หลวงปู่จื่อนะครับพี่ๆนะโทษทีนะครับข้อมูล ไม่ใช่ข้อมูลผิดนะครับจำผิด หลวงปู่จื่อวัดเขาตาเงาะครับนี่ครับเนื้อทองระฆังครับโทษทีนะครับหลวงปู่จื่อนะครับ ไม่ใช่หลวงพ่อทองครับหลวงปู่จื่อวัดเขาตาเงาะนะครับ เนื้อทองระฆังนะครับหนุมานรุ่นแรกของหลวงปู่จื่อนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับตอกแจกนะครับเลข ตามนี้เลยครับห้าศูนย์กับสี่หกนะพี่ไม่ตัดช่อด้วยประกันแท้ครับพร้อมกล่องเดิม เอาองค์ละห้าร้อยบาทครับพี่ๆรวมส่งแล้วนะครับห้าร้อยบาทใครชอบเลขไหนก็จัดมาครับพี่ๆห้าร้อยบาทนะครับ อ่า รายการต่อไปครับพี่ๆอ่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับ นะครับออกวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพระอาจารย์ทิมนะครับ วัดปราสาทนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ นะองค์นี้ผมไม่รู้ราคานะครับ สวยๆนะครับนี่ครับ นะครับ หลวงปู่ทวดวัดปราสาทองค์นี้ครับนี่ ดูบรรสารนะครับ อืมครับ เดิมเลยครับ นี่ครับมวลสารนี่ครับตอก วัดปราสาทนะครับ ตอกเลขโค้ดสี่สี่ศูนย์ศูนย์ครับ อ่าองค์นี้สี่ร้อยครับพี่ๆนะ นะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทครับเนื้อดิน สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆที่ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับพี่ๆอ่ะ นี่ครับรายการต่อไปครับ เป็นพญาเต่าครับแช่น้ำมนต์นะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองอันนี้แท้ทันนะครับ นะครับ นี่ครับ แช่น้ำมนต์ครับสององค์ นี่ครับ นะครับนะ คราบแช่น้ำมนต์เดิมๆนะครับพี่ ประกันแท้นะครับ หลวงปู่หลิวครับวัดไร่แตงทองครับ นะครับ บีสามแปดนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาผมองค์ละสามร้อยครับนะ หลวงปู่หลิวครับองค์ละสามร้อยครับ รายการต่อไปครับเป็น พระ อันนี้เป็นพระผงครับ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับพี่ๆนี่ครับ นี่ครับเนื้อดินนะครับ ราคาที่หาเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่อันนี้ผมประกันแท้นะครับ ประกันแท้เลยนะครับหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงเอาสี่ร้อยครับพี่ๆนะครับพี่ๆท่านใดพร้อมเลี่ยมนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ อ่านะครับ รายการต่อไปครับ อันนี้เป็นปิดตายันยุ่งครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปีหนึ่งเก้านะครับแท้ทันหลวงพ่อแดง นะครับนี่ ส่องให้ดูเลยครับ นี่ครับไปหาข้อมูลได้ครับประกันแท้นะครับหลวงพ่อแดงปีหนึ่งเก้าครับเอาห้าร้อยครับพี่พี่ ปิดตายันยุ่งหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นะครับ มีองค์เดียวครับเอาห้าร้อยครับพี่พี่ <coughs> ในการต่อไปครับนี่ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับออกวัดโสธรเลยนะครับนี่ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สามนะครับนี่เป็น นี่ครับรอยองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับ สวยครับ ได้มาองค์เดียวครับพี่พี่ เอาสี่ร้อยครับพี่พี่เดิมๆนะครับ นี่ครับ ปีสองห้าสี่สามนะครับ ตะไบแบบนี้ครับ นี่ครับ <coughs> รายการต่อไปครับรายการสุดท้ายครับพี่เป็น นี่ครับเป็นติดปิดตาพังพระการนะครับ เป็นของ หลวงพ่อสุริยันนะครับพี่ๆนะ มีสองเหรียญครับนะ พังพระการเฮงเหนือดวงครับ นี่ครับมีสองเหรียญนะ นะครับเนื้อทองแดงครับ เอาองค์ละสามร้อยครับพร้อมกล่อง พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับพี่ๆนะครับวันนี้ก็คลิปสั้นๆครับพี่ๆช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับนี่ ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งสามหกหนึ่งเจ็ดสองสองครับนี่นะครับ เอาละครับพี่ๆวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับนะครับพี่ท่านใดสนใจก็โทรมาครับหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ นะครับพี่ๆจะส่งพรุ่งนี้ครับกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับนี่การสนับสนุนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆนะครับ นะครับยุทธบารมีก็สวัสดีครับ